โอ้ โหเบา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  เบาเบาเบา YouTube ไม่ค่อยจะถูก
ก้านเสีย
ฮะ
ก้าน
ก้านเสียอีก
บูทมันเป็นรอย บูทปลายก้าน น่าจะวันเดียวน่าจะเสร็จมั้ง
แล้วทำยังไง
เอาไปนู่นนะ
เอาก้านไป
เอ๊ะแต่มันเป็นสองตัวแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนก้านใหม่หมด
ไม่บูทปลายมันเฉยๆอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนบูทปลาย ก็เปลี่ยนหมดเลย6ตัวใช่ไหม อ่ะนี่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เริ่มล้างแล้ว ลมหนาวหรือเปล่าเนี่ยเหมือนลมหนาวอากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณ10 โมงครับ โอ้นี่เดี๋ยว หาร่มจอดรถก่อน จอดตรงไหนดีวะ วันนี้จะไปซื้ออะไรที่ โคราชนะครับ เอาอะไรไปมั่ง ว้ารื้อกระจายเลย <laughs> โอ้ ชาบอก ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย ชุดนี้ได้ถอดไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้ต้องถอดหรอกล้างเอาดีกว่า ปลอกยังหาไม่ได้เลยตอนเนี้ย น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับชาบอกชาบก้าน สลักลูกสูบนะครับ ข้อเหวี่ยงเดี๋ยว ยังไงดี ต้องยกไปไหมนี่ คดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเอาไปเช็คคดเดี๋ยวมั้งนี่ แต่เช็คไม่นานหรอกข้อเหวี่ยงเช็คคดอ่ะ แต่นี่ก็ยังเงาอยู่นะเนี่ย ต้องขัดไหมเนี่ย จบที่โคราชเลยนะครับนี่พวกนี้ เอ้าเรา เฮ้ยเสื้อนี่ใส่กี่วันแล้วเนี่ย
คุยกับ
<laughs> เสียติ้นไปไหนนี่ ฮะ ไม่ใช่ขับรถไปข้างนอกหรอปะ เอ๊ะฝาวาล์วเขามีบอกไหมว่าตั้งวาล์ว สูบไหนก่อนอะไรยังไงปกติมันมีบอกเด้ อีสุนี่นะเอ้ยฮีโน่น่าจะ16 16 16 42 34ป่ะ
ไหน
เอ๊ะ ลูกสูบอะ ตั้งวาล์วอะ ฮีโน่น่ะ
16
164ใช่ไหมเอ้ย14 1กับ6ใช่ไหม
16ใช่
16แล้วก็
2
4กับ2เฮ้ยเดี๋ยวนะ
16ใช่ไหม
เออ
5 2 3 4
ใช่ไหม
เฮ้ย4 3 1 6 5 2 4 3
16 52 43 <coughs> นายเอาอะไรไปมั่งนี่
เอาก้านเนี่ยตั้งมาร์ค เข้าใจแล้ว
ตั้งมาร์กอะไร
นี่ตอนนี้ เนี่ยเราหมุนให้มัน นี่แล้วเราค่อยใส่ปั๊มเข้าไป
อ๋อนี่นะมาร์กปั๊มเนี่ยนะ
เนี่ยรูมาร์คมัน
ตั้งเป็นเหรอ
ไม่ดูไง
อ๋อ
แล้วก็ดูแค่ mark ปั๊มแล้วก็ไฟวินแค่นั้นเองก็
ใช่ไหม
ถ้าอันนี้ถูกอ่ะก็น่าจะติดแหละ
อืม
เนี่ยอันเนี้ยที่ว่ามันเป็น
ไหน อันนี้นะ ต้องเอาการไปไหม
ไป
ดูตัวอย่างเอาหรือไง
เนี่ย เป็นรอย
อืม
เอาไปให้หมดมั้งเอาทางนี้เลยแหละ ไปให้เขา มันเป็นแค่สองอันเองที่ว่ามันเป็นรอยนอกนั้นเนี่ยตื้นหมดเลย
สองอันเอง
แต่ว่าถ้าเปลี่ยน ก็เปลี่ยนหมดเลยบ้างเนาะ ไม่รู้
เปลี่ยนสองก็ได้ ดูดีๆ
แต่ว่า อันนี้มันน่าจะ พอดีกับมันนะมั้ง เนี่ย
อันไหนไม่เป็นรอยก็ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน <laughs> ดู
ปอกตรงไหนอ่ะ
ยังเลย
นานเถอะ
ยังไม่ได้โทรไปดูเลย ในชาบอ่ะ ใส่ถุงเลยป่ะ
เข้าไป
เอาไปทางการเลยป่ะ เอาไปนี่ แต่การไม่ได้ขดหรอกมั้ง
ไม่ เดี๋ยวกำลังใส่ก่อน แล้วชาร์จหมกเหรอ เอาไปอันเดียวหรือว่าเอาไปหมดอันเดียวก็ได้มั้งครับ
มันก็เหมือนกันหมดใช่ไหม
น่าจะเหมือนกัน ไปแค่เอาไอตัวกันรุนไว้มั้งเนาะ
ไหน
เนี่ยกันรุน เอาไปอันเดียวหรือว่าเอาสองอันก็ได้เนาะตัว
เอาไปชุดหนึ่งเลย
ชุดหนึ่ง สูบสี่กันรุน
มี แต่อันนี้ต้องเอาไปไหมนี่ก้านไอ้ข้าวเหวี่ยงเอาไปไหม
ไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมต้องเอาไปเช็คคดไหมล่ะ แต่ดูไปไม่คดนะ
ถ้ามันคดอะ น้ำมันเครื่องมันต้องออกอันนี้ ต้องออกซีลแล้ว
แต่เราก็ดูด้วยตาเปล่ามัน ก็มองไม่เห็นนะ แต่ มันไม่น่าจะคดหรอก มันก็ไม่น่านะ
ไม่คดแล้ว แต่น้ำมันเครื่องมันก็ไม่ออกซีลคอหน้าซีลคอหลังเลย ถ้าว่ามันคด
ถ้าคดอ่ะมันต้องเป็นรอยเยอะแล้วเนาะ
ต้อง มูเล่มันต้องสาย
แล้วได้ลองหมุนได้หมุน
มันไม่ได้แล้วมันฝืด
มันติดเฟืองนี่ใช่ไหม ไม่ได้ถอดเฟืองนี่ออก
มันมีตัวดูดเฟืองเนาะ เนี่ย
แล้วยังไงต้องล้างยังไงตรงนี้นี่ ฉีดล้างเลยเหรอ
ล้างเลยแล้ว
ฮะ
แต่มันต้องเปลี่ยนมันต้องรื้อปั๊มมาล้างไง แต่เราเนี่ยถอดเฟืองไม่ได้ไง มันต้องดูดออกเพราะว่าลองถอดน็อตดูแล้วไม่ได้ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็เอาออก ต้องเอาเฟืองนี่ออกก่อนแต่ไม่รู้เอาออกไง น่าจะต้อง
มันต้องมีวิธีแหละ
ต้องดูดออกหรือเปล่า อันนี้ สอง
ไม่ใช่มันมีลิ่มอยู่เหรอเฟืองตัวเนี้ย ใช่ไหม
ไปกลิ้งเข้าไปก็ได้มั้ง
หืม ไหวไหม
ไหนเนี่ย
ไอ้
น็อตยาวใช่ไหม
กลิ้งได้ไหม
เอาแนวไหนแนวนี้ ไม่ปิวหรอกมั้ง
โอ้ย ไม่ปลิวหรอกนี่ อะไรไปอีกไหม
ปะเก็น <laughs> กับลืม
เออประเก็น ประเก็นต้องเอาตัวยางไปดู
เก็นแล้วก็ชาร์ป
ก็เอาไปเช็คโค้ดครับไม่นานว่าเช็คไม่นาน เอาไป ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็คงวิ่งซื้ออะไรนะครับ ก็ รอติดตามกันตอนต่อไป เดี๋ยวไปโคราชก่อนนะครับ นี่ร่มจอดรถไหม มะนาวอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
จอดในป่าแล้วไม่หลับ นู่นน่ะจอดในป่า
ไหน
ตรงช่องเนี่ย
เออถอยไปจอดในป่าก่อนไหม ไปเรา ไปเที่ยวโคราช
ไปแล้วพี่
<laughs>
ล้างรถก่อน ไม่ว่า
ได้ไปขอนแก่นกับเขาไหม
ไป
นี่ แล้วรถลงอยู่ไหน
อยู่หน้าสำนักงานครับ
เอาเหรอ
โคชัย
ถอยรถไปเก็บก่อน สงสารมัน นี่ปั๊มสายมันทนนะ เล่นรถดินเนี่ยมันต้องปั๊มสายครับ ถ้าเล่นคอมมอนเร็วเนี่ย อันตรายที่หัวฉีด นะครับ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับคอมมอนเร็ว เนี่ยคันเนี่ย ผมยังไม่เคยเช็คอะไรเลยนะหัวชงหัวฉีดอะไรก็ไม่เคยเช็คนะ เดิมๆตั้งแต่ซื้อมาเลยไม่เคยถอดล้างไม่เคยอะไรเลยหัวฉีดคันนี้ เก็บร่มก่อน 7-8 ปีแล้ว8 ปีคันนี้8 ปีนะครับ8 ปี ถ้าไม่ดูแลรักษาก็ จะไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับรถ8 ปี นั่นแหละ อย่างน้อยก็มีร่มไว้ โอเค ใครหาอยู่นี่ นะครับรุ่นฮิตติดตลาด ตามสภาพเท่าไหร่นะ 380,000 นะครับ ถ้าเก็บอีกก็ราคาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ โอ้ล้างทุกซอกทุกมุมเลยแล้ว 380,000ตามสภาพตอนเนี้ย ฮะ คันนี้นี่ระบบดีมากเลยนะเร็วจัดนะครับ ตักดินใส่รถดำก็ แค่ตักดินใส่รถดำก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ